เขาดักปลาตรงนี้นะคะ แต่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ปลาไม่มีนะคะ ประตูน้ำมีอยู่6ประตู มี6ประตูแหม หลั่นลิ้นจนอันนี้เลยนะคะ เขาจะให้เราปักหมุดในไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวนะคะ มาอยู่ทางนี้เนาะ มาอยู่ทางนี้บ้างนะคะ โอ้ดอกอันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เขาจะให้เราปักหมุดในไลฟ์สดนะ ไม่ได้เอาอีกเครื่องมาเนาะไม่ปักนะคะ เห็นเขาบอกมาว่าปักหมุดในไลฟ์สดนะคะ คุณถาสวัสดีค่ะคุณถา ขอบคุณนะคะคุณถา ไม่ได้อ่านชื่อใครเพื่อนๆพิมพ์มาอีกนะคะมันไม่ค่อยเห็นนะคะ เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวนะคะ มันลืมนะคะ เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว หมาแมวเลิฟลี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่น้องคนนี้เขา เพื่อนน้องว่าตกจับนะเจ้ายกยอ น้องนี่ยกยอ ขอบคุณนะคะคุณแหม่มอาโอ้โห ถ้าจะได้นะ ได้ก่อนน้อง น้อง
นิดหน่อยเจ้า
มีอยู่แหละล่องอยู่แหละ ที่จริงเปิ้นบ่ฮื้อถามว่าได้ก่อนะเจ้าเนาะเปิ้นกลัวแก่น เขาก็บ่ถามเปิ้นแล้วเนาะ เปิ้นกลัวแก่น อยู่ตรงบนนี้อยู่ตรงบนนี้พอนะเจ้า นี่มีที่เกาะแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ โอ้10 love 10ไลค์แล้วนะคะ10 ล้านไลค์แล้วนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ นี่ 11 ล้านดวงใจขอบพระคุณนะคะ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มันน่าจะไกลเสียงน้ำหน่อยเนาะเพราะมาทางนี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ หนุ่มพรหมาแมวนะคะ คุณถาปณีนะคะ โค้ชพี่ไก่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะโอ้ยเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มี12เนี่ยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ น้องคนนี้เขายกยอนะคะ ยกยอตรงนี้นะ เดี๋ยวเราดูเขานิดหน่อยเนาะ ดูธรรมชาตินะ ธรรมชาติ ชีวิตชนบทนะคะ ถ้าน้ำมันมาน้ำมันนองก็หาปลานะคะ ชีวิตชนบทนะคะ เย็นดีจังเลย กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย ตอนเนี้ย